นี่ ห้าสี่สามสอง
พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องราวยังไงบ้าง
อ่าเชิญพี่เท่งครับ
ครับ
เรื่องราว
ก็ อย่างหนึ่งนะครับคือ เราเปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบของในเนื้อของละครระเบิดเถิดเทิงนะครับแต่ทุกอย่างมันก็ ค่อยๆ smooth มา
เริ่มมาจากอะไรครับคุณเท่งเถิดเทิงครับ
คุณเท่งนะครับไม้ไม้ให้ไม้นะเฮ้ย
เริ่มมาจากระเบิด ระเบิดเถิดเทิงซอยเถิดเทิง
ครับผมมาเป็นระเบิดเถิดเทิงลั่นทุ่งจนมาเป็นระเบิด เที่ยงแถวตรง
ต้องครับ
ผมเนี่ยเข้าไปถูกทหารเรียกไปประจำการอยู่ในกรม
ประจำการ
ประจำการ
เท่งพูดถูก
อยู่ในกรมมาเป็นครูฝึก แล้วระเบิดเทิงยุคนี้นะครับของกำหนดก็จะไม่ไม่คู่ซีกันละจะเป็นคู่กัดกันครับผมครับผมโดยมีพลทหารครับมีน้อง Ron นะครับแล้วก็พลทหารมีน้องไม้ แล้วก็ น้องกัจจัง
กัจจังผิดหมดเลย ขอโทษน้องก่อน น้องเต้ย
น้องเต้ยเต้ยปานวาดปานวาด เต้ยสีพรอยู่ยอด
วิชาทั้งนั้นเลยนะ
ก็มีสองสาวนี่นะครับผมมา ผมมั่วอยู่ในกรมทหาร
ไม่ได้มั่วไม่ได้มั่ว
ใช้คำว่าสร้างสีสันนะ อาจจะเป็นลูกนายพลหรืออาจจะเป็นลูกผบทบ
แล้วแต่
อะไร
เต้ยเป็นหมอ
เป็นหมอ เป็นหมอเป็นหมอนวดให้
ไม่ใช่
เอา
งี้อยากให้น้อง
อ่าน้องน้องน้องก๊อฟก่อนน้องก๊อฟ
ไม่ไม่ ก็คือว่าเป็นจริงๆก็ บทก็คือเหมือนแบบเป็นลูกแบบคนรวยแล้วก็อยากมีความฝันว่าอยากจะเหมือนไปดูโชว์แบบ circus มาของต่างประเทศมันโชว์ไทย คือคืออยากอยากไปแสดงโชว์ใน circus ใช่ไหมแต่แล้วก็ก็พ่อแม่ก็บอกว่าเฮ้ยแบบเรามีตังค์แล้วไม่ต้องไปทำแบบนั้นแล้วถ้าอยากทำอย่างนั้นเนี่ยก็ลองไปเป็นทหารก่อนแล้วถ้าถ้าไปรับใช้ชาติได้แล้วทนไหวก็ก็ค่อยก็ถึงจะยอมให้ไปทำตรงนั้น ใช่แล้วก็เลยก็เลยมาสมัครนี้เข้ามามามาเป็น เฉพาะกิจนะ ก็ก็เลยเข้ามาได้เจอกับพี่แท่งแล้วก็
เท่งเท่ง โอ้มีมุกมีมุกน้องขอโทษขอโทษน้อง น้องก็เล่นมุกขอโทษน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวหอมเลยเนี่ย อ๋อ
เจอจ่าจ่าเท่งจ่าเท่งแล้วก็
จาโหนงครับ
จ่าโหน่งครับ ใช่ก็ก็เจอกันบ่อย
ก๊อฟพูดถูก
ก็ครับเจอ
ครับ ใช่ครับ
Ron ด้วยครับ
ได้ครับผมก็ของ Ron ใช่ไหมครับในเรื่องนี้ก็ของของของก๊อฟนี่เป็นหนุ่มไฮโซใช่ไหมครับผมนี่เป็นหนุ่มต่างจังหวัดครับแล้วก็ในเรื่องนี้เป็นพุทธเนอด้วย
มาคนอื่น
แบบไหนครับแบบไหนครับทั้งหน่อย
พุทธเนอร์ครับผมพุทธเนอร์แบบนี้นะครับแล้วก็จะพาคนอื่นเนอร์ไปด้วยในเรื่องอ่าแล้วก็คือผมเนี่ยเข้ามาก็คือเป็นเป็นหนุ่มเป็นหนุ่มราชบุรีครับผมแล้วก็เข้ามาจริงๆแล้วที่บ้านเนี่ยคือขายโอ่ง
เท่งไม่ใช่แล้วเท่ง
ผิดได้ครับพี่แท่งครับ
ขาตั้ง
อีกด้านหนึงครับ
เฮ้ยผม
เอาไว้
เนี่ยชีวิตจริงอยากให้มันตลกอย่างเงี้ย
เออ
ต่อนะครับคือผมผมจะเก่งเก่งคำนวณครับแล้วก็คือเป็นเพื่อนกับเป็นจ่า
เพื่อนกับจานก
ใช่
พูดก่อนพูดถูก
ใช่แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องเนี่ยจะแอบชอบสาว
กระจังกระจัง
ซึ่งเป็นอ่า
ชอบจริงเปล่าชอบจริงเปล่า
โอ้ยใช่ครับผมไม่สู้ครับ ครับผมก็ก็คือแอบชอบเขาแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ชอบเราเพราะว่าเรา
โอ้
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวลองมาติดตามดูว่าเรื่องราวจะดำเนินการเป็นยังไงครับ
เป็นพลทหารคนราชบุรี
ต้องครับผมชื่อว่าจ่าชื่อว่าโอ่งครับผม
โอ้
ชื่อโอ่ง
จ่าโอ
ครับชื่อโอ่ง
โอ้ไม่ตาย